สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายชวนเพื่อนๆมาทำปุ๋ยหมักขี้วัวนะคะ ซึ่งการทำปุ๋ยหมักขี้วัวนั้นสามารถทำได้หลายสูตรหลายวิธีค่ะ จะแตกต่างกันก็คือแตกต่างกันตรงที่การใช้ตัวจุลินทรีย์ที่มาหมักนั่นเองนะคะ วันนี้ต่ายใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ นี่นะคะ ขวดนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำสีแดงอมน้ำตาลแบบนี้ค่ะทุกคน บางคนก็จะทำเป็นสีแดงอมม่วงได้ บางคนแดงอมน้ำตาลได้ บางคนสีน้ำตาลเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณสมบัติเขาเหมือนกันค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขามีจุลินทรีย์อยู่ภายในขวดเนี้ยเยอะมากๆนะคะ เราก็นำมาหมักปุ๋ยคอกนะคะ มาย่อยสลายปุ๋ยคอกนะคะ หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมปุ๋ยคอกจะต้องมาหมักก่อนเอาไปใช้งานเลยไม่ได้หรอ คำตอบเลยนะคะทุกคนก็คือว่าตัวปุ๋ยคอกเนี่ยสมมติว่าต่ายกำหนึ่งกำนี้นะคะ ไปใส่ในรอบๆโคนต้นพืชต้นผักนะ ปรากฏว่าพืชผักเราก็ยังไม่สามารถดูดซึมปุ๋ยคอกนี้ไปใช้ได้ค่ะ ต้องใช้เวลานะคะ สมมติว่าต่ายเอาไปใส่วันจันทร์เนี่ย วันอังคารวันพุธวันพฤหัสก็ยังดูดซึมไปใช้ไม่ได้อยู่ดีนะคะ คือต้องใช้เวลาในการย่อยสลายค่ะ ปุ๋ยคอกเขาต้องย่อยสลายตัวเองก่อน รากพืชถึงจะได้ดูดซึมไปได้นะคะ ย่อยสลายแบบไหน ก็คือว่าเขาจะใช้ไนโตรเจนในการย่อยสลายค่ะ ไนโตรเจนที่อยู่ในดิน ไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศ ก็จะมาย่อยสลายปุ๋ยคอกนะคะ ทำให้ปุ๋ยคอก ผ่านการย่อยสลายพืชถึงได้ดูดซึมไปใช้ได้ แล้วไนโตรเจนที่อยู่ในดิน พอถูกดึงขึ้นมาเพื่อที่จะย่อยสลายปุ๋ยคอก ก็ทำให้ในดินนั้นขาดไนโตรเจนค่ะ พืชที่เราใส่ปุ๋ยนั้นก็เกิดอาการใบเหลืองใบแห้งนั่นเองนะคะ แคระแกร็นเติบโตช้าเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นผลพวงตามๆกันมานะคะ ดังนั้นต่ายจึงอยากให้เพื่อนๆเนี่ยหมักปุ๋ยคอกก่อนที่จะนำไปใช้นะคะ ซึ่งวิธีการหมักเนี่ยเดี๋ยวต่ายก็จะทำเป็นคลิปหลายๆคลิปให้ชมกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนก็อาจจะมีตัวจุลินทรีย์แตกต่างกันไปนะ เดี๋ยวต่ายก็จะพาทำไปแต่ละ EP นี้นะคะเป็น EP แรกขอเริ่มต้นโดยการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะคะทุกคน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นปุ๋ย ขี้วัว ที่ยังไม่ได้ผ่านการหมักอะไรเลยนะคะ ก็ใส่ลงมาในนี้ ต่ายก็จะทำประมาณ 1 กะละมังนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำเปล่าค่ะทุกคน นี่ น้ำเปล่านะคะ อยู่ในบัวรดน้ำเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้มัน 1,500 มล.เนาะ ต่ายก็จะเทไป ประมาณเกือบครึ่งเลยนะคะ ใช้แบบเข้มข้นค่ะทุกคนนี่ อย่างนี้เลย เรากะเอานะคะ ถ้าใครมีขวดขนาด 600 มล.นะคะ ก็ใส่ขวด 600 มล.ใส่หมดทั้งขวดเลยค่ะ หลังจากนั้นก็กลับมาที่กองปุ๋ยของเรานะคะ แล้วก็ราดรดไปได้เลย เคยพาทำในหลายๆคลิปแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะมาทำเป็นแยกเป็น EP ให้กับเพื่อนๆได้ชมนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็จะมีตัวหมักจุลินทรีย์ไม่เหมือนกันเนาะ เวลาเราเทน้ำลงไปเนี่ย อย่าเพิ่งเทเยอะทีเดียวนะคะ เราลองเทดูก่อน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดูก่อน เพราะว่าเราจะต้องมีการวัดความชื้นด้วยนะคะ ว่าความชื้นโอเคหรือยัง การหมักปุ๋ยคอกนะคะ ก็เหมือนกับการปรุงดินเลยนะ ต้องมีการวัดความชื้นด้วยค่ะ แนะนำว่าให้สวมแมสด้วยนะคะ เพราะว่าปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักเนี่ย ฝุ่นเขาค่อนข้างเยอะค่ะเดี๋ยวเติมความชื้นลงไปนะคะ เติมน้ำตัวเดิมเนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าต่ายมองว่ามันยังขาดความชื้นไปนิดนึงนะคะ แต่ต่ายขอเติมไปอีกหน่อยค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ตอนนี้น่าจะได้แล้วค่ะ นี่ยังมีส่วนที่ยังไม่โดนความชื้นด้วยนะ เราก็ใช้เวลาหน่อยนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ อย่าให้แฉะจนเกินไปนะคะ อ๋อ แล้วลืมบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะว่ากะละมังตัวที่ต่ายใช้ทำปุ๋ยคอกหมักเนี้ย เป็นกะละมังทึบนะคะ ไม่ได้เจาะรูนะ ดังนั้นพวกน้ำความชื้นจุลินทรีย์ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เกิดกระบวนการหมักกันอยู่ในนี้เลยค่ะ เนี่ยพวกก้อนแข็งๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก้อนแข็งๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาก็จะย่อยค่ะ เนี่ยกลบๆเขาไปได้เลย ความชื้นจุลินทรีย์จะจัดการเขาเองค่ะ โอเคแล้ว ตอนนี้แต่มองว่าน่าจะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรา วัดความชื้นกันค่ะ อย่าแฉะจนเกินไปนะ การวัดความชื้นนะคะ ก็คือเอามา1กรัมแบบนี้ ปั้นให้เป็นก้อนนะคะ ดูเขาสักพักหนึ่ง ถ้าเกิดไม่มีน้ำรั่วซึมมาตามร่องนิ้ว แล้วก็ก้อนนี้ไม่แตกนะคะ ก็ถือว่าความชื้นโอเคค่ะ อันนี้โอเคแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนหาเป็นกระสอบปุ๋ยหรือว่าพลาสติกหรือว่าฝาถังนะคะ มาปิดค่ะ เพื่อให้เขารักษาความชื้น ในลักษณะแบบนี้ได้นะคะ หมักไปประมาณ 5-7 วันค่ะ เราก็นำไปใช้งานได้เลย แล้วก็ปุ๋ยคอกหมักตัวนี้เนี่ย เอาไปปรุงดินก็ได้นะคะ เอาไปใส่ต้นพืชต้นผักได้เลย เอาไปใช้ในการหมักปุ๋ยต่างๆต่ออีกก็ได้นะคะ อย่างเช่น การเอาไปหมักแกลบนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่ ประโยชน์เขาเยอะค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะไปเอาตัวกระสอบปุ๋ยมาปิดก่อนค่ะ เอาละค่ะทุกคนนี่ค่ะต่ายก็หาแผ่นพลาสติกมาปิดคลุมไว้แบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันฝนด้วยนะ เนี่ยเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ จะได้ไม่เติมความชื้นหรือว่าเติมน้ำลงไปมันก็จะเสียเนาะ หรือถ้าเพื่อนๆบางคนไม่มีแผ่นพลาสติกแบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้หมักปุ๋ยคอกในที่ร่มที่มีหลังคาปิดฝนด้วย เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับ EP.1 นะคะ การทำปุ๋ยคอกหมักค่ะทุกคนนี่ค่ะเดี๋ยวต่ายก็จะแนะนำวิธีการทำ EP ต่อๆไปนะคะ ฝากติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ